คู่สมรสเพศเดียวกันสามารถมีลูกได้แล้วนะอะไรเงี้ยครับก็คือผ่านการทำ
อือหือ
surrogate คือแม่อุ้มบุญใช่ไหมครับซึ่งที่นี่มันถูกกฎหมาย
อือหือ อืม
อเมริกามีกฎหมายมารับรองในทุกๆ step เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกจะเป็นลูกเราครับก็เลยเริ่มหาข้อมูลแล้วก็เริ่มปี
ลูกเราอืม
2017 แล้วก็เริ่มมีการเก็บข้อไปเก็บสเปิร์มของเรา มีการ
อืม
แล้วก็เริ่มเลือกว่าจะเอาที่นี่เขาเรียกว่า egg donor ครับคนที่เป็น
อ่าผู้บริจาคไข่
ผู้บริจาคไข่ซึ่งเราก็จะคนไหนดีจะเป็นโปรไฟล์แบบไหนอะไรเงี้ย
เราสามารถเลือกจากโปรไฟล์เขาได้เลย
เราเลือกจากโปรไฟล์เราบอกเราเขาจะมีเป็นตัวกลางเป็นเอเย่นตัวกลางช่วยหาให้เราก็จะบอกเขาได้ว่า
อ่า
preference เราเป็นยังไงเราอยากได้แบบไหนอย่างนิกเป็นคนเอเชียแฟนเป็นคนยุโรปเราก็อยากได้
อืม
อยากให้ลูกออกมาไม่ต้องซะทีเดียวแต่ก็ใกล้เคียงก็เลยเเราหา
ใกล้เคียง
egg donor ที่เป็น mix ได้ไหมก็เลยบอกเขาว่าอยากได้ที่เป็น
อืม
mix เอเชียกับยุโรปถ้าเป็นไปได้ก็เขาก็จะมีพอมันมีเรื่องมี
อือหือ
requirement ตัวเลือกมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเลยครับประมาณนั้นสุดท้ายก็มาเจอคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ย
อือหือ
ตรงกับที่เราต้องการแล้วก็ไม่มีประวัติเรื่องโรคติดต่อทางพันธุกรรมที่มันจะถ่ายทอดไปหาลูกๆรุ่นอื่นได้เลยครับ
อือหือ อืม
ก็ไปหาก็เลือกเขาแล้วเขาก็จะต้องไปถูกตรวจให้หมอตรวจเรียบร้อยทุกอย่างเคลียร์เสร็จก็ ทำการ เป็น cycle หนึ่งเพื่อทำการเก็บไข่นะครับเก็บไข่เสร็จปุ๊บก็แช่ไว้แล้วก็เอาสเปิร์มเราที่แช่ไว้ทั้งสองคนนะครับมา
อือหือ ค่ะ อืม
ทำการผสมกันก็เหมือนเป็น
อือหือ
IVF ไม่ใช่
IVF อืม
ที่คนไทยรู้จักกันคือเป็น IVF ทำ IVF เสร็จสมมติผู้หญิงได้ไข่เป็นการเก็บไข่มามันก็ได้เป็นจำนวนหนึ่งนะไม่รู้ว่า 20 30 10 ฟองแล้วแต่ก็แบ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมาผสมกับเชื้อของนิกครึ่งหนึ่งผสมกับเชื้อของแฟนครับแล้วก็เลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดของนิกกับของแฟน
ค่ะ อืม อืม
มาเก็บไว้มาเป็นมันก็สมมติมี4นิกมี4ตัวอ่อนที่แข็งแรงเขามี3
อือหือ
4 5อะไรก็เก็บไว้แล้วเราก็ บอกให้คุณหมอว่าเราขอเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดเพื่อให้น้องเขามี chance ที่จะเกิดมาได้ง่ายสุดเพราะ
อือหือ ค่ะ
ลำดับต่อไปหลังจากนั้นก็คือไปหา surrogate ซึ่งก็จะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่จะมาช่วยอุ้มท้องให้
อืม อืมอันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกละ egg donor ก็คือ egg donor
ไม่ใช่แล้ว เราก็บอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าแฝดก็โอเคเพราะว่าก็คือหมอก็คือจะทำการ transfer ตัวอ่อนเข้าไป2ตัวแต่หมอก็บอก option บอกความเสี่ยงทุกอย่างให้รู้ว่าถ้าเกิดมันก็เป็นไปได้ว่าจะได้แฝดหรือเป็นไปได้ว่าจะได้แค่คนเดียวติดแค่คนเดียวหรือเป็นไปได้ว่าจะไม่ติดเลยก็ได้หรือ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ติดแล้วอาจจะมีตัวอ่อนหนึ่งที่แบ่งตัวเป็น3ก็ได้คือมันมี
อ่าเยอะมาก
scenario ที่เกิดขึ้นเยอะใช่ใช่เขาก็บอกว่าก็ต้องทำก็อยู่ก็ต้อง
รับให้ได้อืม
รับได้นะ แล้วก็โอเคทำการ เซ็นสัญญา sign contract อะไรนู่นนั่นนี่เขาก็ transfer ไป2ตัวอ่อนในผู้หญิงที่เราไปเจอที่พร้อมที่จะอุ้มลูกแฝดด้วยนะครับหมอก็ต้องจัดการให้รู้คนนี้แข็งแรงพอไม่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดพอ
อือหือ อือหือ อืม
transfer ไปเดือนหนึ่งถัดไปเขาก็โทรมาบอกว่า
โอเค
อันนี้สำเร็จแล้วแล้วก็ยินดีด้วยคุณก็คือ
อ่า
ตอนนี้ pregnant แล้วก็คือติดทั้งคู่ก็เป็นลูกแฝด
อืม